สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน เรายังอยู่บทที่สอง อัตราส่วน สัดส่วน และร้อยละนะคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ มาดูบทนิยามนะคะ ถ้าอัตราส่วน A ต่อ B และ B ต่อ C จากสองอัตราส่วนนี้จะมีตัวไหนเป็นตัวเชื่อมคะ ก็คือมี B เป็นตัวเชื่อมใช่ไหมคะ สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนต่อเนื่องได้ คือ A ต่อ B ต่อ C นะคะ เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะคะ กำหนดให้ A ต่อ B เท่ากับ ห้า ต่อ เจ็ด และ B ต่อ C เท่ากับ เจ็ด ต่อ หก จงหา A ต่อ B ต่อ C ค่ะ มาดูอัตราส่วนแรกที่เขาให้มานะคะ ก็คือ A ต่อ B เท่ากับ ห้า ต่อ เจ็ด อัตราส่วนที่สองก็คือ B ต่อ C เท่ากับ เจ็ด ต่อ หก จะสังเกตได้ว่า มีจำนวนไหนคะที่เท่ากัน ตัวร่วม ตัวร่วมก็คือ B เป็นตัวร่วมใช่ไหมคะ แล้วตัวร่วมเท่ากันไหมคะ เท่ากัน ถ้าเท่ากันแล้ว เราสามารถตอบได้เลยค่ะ A ถ้า A ก็คือ ห้า ต่อ B B เจ็ด C ก็คือ หก อ่ะ เราก็มาสรุปเลยค่ะ ดังนั้น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ ห้า ต่อ เจ็ด ต่อ หก ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ กำหนดให้ A ต่อ B เท่ากับ สี่ ต่อ หก และ B ต่อ C เท่ากับ สิบสอง ต่อ สิบ จงหา A ต่อ B ต่อ C อ่ะ วิธีทำ เขาบอก A ต่อ B มาก่อน แล้วก็เขียนเลย A ต่อ B เท่ากับ สี่ ต่อ หก และ B ต่อ C B ต่อ C เท่ากับ สิบสอง ต่อ สิบ จะสังเกตได้ว่าตัวไหนเป็นตัวร่วมคะ ตัวร่วม ตัวร่วมก็จะคือ B ใช่ไหมคะ B เป็นตัวร่วม B เป็นตัวร่วมนั่นเอง แต่ตัวร่วมของเราเท่ากันไหมคะ ตัวร่วมของเราไม่เท่ากัน ก็จะมี หก กับ สิบสอง ใช่ไหมคะ ทำ หก กับ สิบสอง ให้เท่ากัน หก สามารถทำให้เป็น สิบสอง ได้ไหม ได้ สิบสอง สามารถทำให้เป็น หก ได้ไหม ได้ อ่ะ ครูทำ หก ให้เป็น สิบสอง แล้วกัน หก ทำไงเป็น สิบสอง คะ หก คูณสอง แปลว่า สี่ ก็ต้องคูณอะไร คูณสอง อ่ะ จะได้เป็น A ของเราก็คือ สี่ คูณสอง เท่าไหร่คะ สี่ คูณสอง แปด ต่อมา B B ของเรา หก คูณสอง เป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ เป็น สิบสอง เท่ากันแล้ว B ของเราเท่ากับ สิบสอง ค่ะ ต่อ C C ของเราไม่มีตัวอะไรมาคูณก็เท่าเดิมนะคะ ตอบเลยค่ะ ดังนั้น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับ แปด ต่อ สิบสอง ต่อ สิบ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ กำหนดให้ x ต่อ y เท่ากับ ห้า ต่อ สาม และ y ต่อ z เท่ากับ สี่ ต่อ เจ็ด จงหา x y x ต่อ y ต่อ z อ่ะ เขาบอก x ต่อ y มาก่อน เราก็เขียนก่อนเลยค่ะ ห้า ต่อ สาม และ y ต่อ z ก็คือ สี่ y ต่อ z ก็คือ สี่ ต่อ เจ็ด ตัวร่วมของเราก็คือ y ใช่ไหมคะ y เท่ากันไหมคะ y ไม่เท่ากัน ถ้า y ไม่เท่ากัน แล้วทำให้ สาม สามารถทำให้เป็น สี่ ได้ไหม ไม่ได้ สี่ สามารถทำให้เป็น สาม ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้เราต้องหาคอรนอค่ะ มีเทคนิคการ หาคอรนออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจำนวนใดจำนวนหนึ่งเป็น จำนวนเฉพาะ ให้เรา นำสองจำนวนมาคูณกันได้เลย ไม่ต้องหาคอรนอค่ะ จากโจทย์ข้อนี้จะเห็นได้ว่า สาม เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ เราก็นำสี่มาคูณกับสามเลย สี่คูณสามได้เท่าไหร่คะ สิบสอง แปลว่าเราต้องทำ y ให้เท่ากับ สิบสอง แต่ตอนนี้ สามทำไงเป็นสิบสองคะ สามคูณสี่ แปลว่าห้าก็ต้องคูณอะไร สี่ อ่ะ สี่ทำไงเป็นสิบสองคะ สี่คูณ สาม แปลว่าเจ็ดก็ต้องคูณอะไร เจ็ดคูณสาม อ่ะ เราก็มาคูณกันเลยค่ะ x จะเท่ากับ x ก็คือห้าคูณสี่ ห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ต่อ y y สามคูณสี่ได้เท่าไหร่ สิบสอง แล้วสี่คูณสามได้เท่าไหร่คะ สิบสอง y เท่ากับสิบสอง ต่อ z z ของเราก็คือเจ็ดคูณสามเท่าไหร่คะ เท่ากับยี่สิบเอ็ด ดังนั้น x ต่อ y ต่อ z เท่ากับยี่สิบต่อสิบสอง ต่อยี่สิบเอ็ด มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ กำหนดให้ A ต่อ B เท่ากับเจ็ดต่อแปด และ C ต่อ B เท่ากับสามต่อห้า จงหา A ต่อ B ต่อ C ค่ะ มาดูตัวแรก A ต่อ B เท่ากับ เจ็ด ต่อแปด ใช่ไหมคะ ต่อมาแล้วเขาบอกว่า B ต่อ แล้วและ C ต่อ B เรามี B แล้ว เราเขียน C ต่อด้านหลังเลยค่ะ C ของเราเป็นสามใช่ไหมคะ เราก็เขียน B ของเราเป็นห้า เราก็เขียนห้า อ่ะ ตัวร่วมของเราก็คืออะไรคะ ตัวร่วมของเราก็คือ B ใช่ไหม B จำนวน B เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เราต้องทำ จำนวน B ให้เท่ากันก่อนนะคะ โดยการหาคอรนอ จากเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเทคนิคการหาคอรนอนะคะ ก็คือถ้าจำนวนใดจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ ไม่ต้องหาคอรนอให้เอาสองจำนวนมาคูณกันได้เลยอ่ะจาก ห้า กับ แปด จำนวนไหนเป็นจำนวนเฉพาะคะ อ่ะห้าเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะเราก็นำห้ากับแปดมาคูณกันเลยห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ สี่สิบแปลว่าเราต้องทำ B ให้เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบนั่นเอง อ่ะแปลว่า B ต้องเท่ากับสี่สิบใช่ไหมคะ แปดทำไงเป็นสี่สิบ แปดคูณอะไรได้สี่สิบ แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบ แปลว่าเจ็ดก็ต้องคูณอะไร เจ็ดก็ต้องคูณห้า อ่ะต่อมาห้าทำไงเป็นสี่สิบคะ ห้า คูณแปด แปลว่าสามก็ต้องคูณแปดเหมือนกัน อาจจะเกิดเป็น เราก็คูณกันเลยนะคะก็ได้เป็น A ของเราก็คือเจ็ดคูณห้า เจ็ดคูณห้าเท่าไหร่ สามสิบห้า ต่อ B B ของเราก็คือแปดคูณห้าได้เท่าไหร่ สี่สิบ ห้าคูณแปดก็ได้เท่ากับสี่สิบ B เท่ากับสี่สิบค่ะ ต่อมา C C ของเราก็คือสามคูณแปด สามคูณแปดได้เท่าไหร่คะ สาม แปด ยี่สิบสี่ค่ะ อ่ะตอบเลยดังนั้น A ต่อ B ต่อ C เท่ากับสามสิบห้าต่อสี่สิบต่อยี่สิบสี่ ต่อไปเรามาดูโจทย์ปัญหา อัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะอ่ะตัวอย่าง ผ้าแบบเดียวกันสามม้วนคิดเป็นอัตราส่วนสิบสองต่อสามถ้าม้วนที่น้อยที่สุดมีความยาวสิบสองเมตรแล้วผ้าม้วนที่ยาวที่สุดจะมีความยาวกี่เมตร อ่ะเราก็เขียนอัตราส่วนที่เขาให้มาเลยค่ะ สิบสอง ต่อ เจ็ด ต่อ สามจากอัตราส่วนที่เขาให้มา นักเรียนคิดว่า จำนวนไหนคือผ้าม้วนที่น้อยที่สุดคะก็คือสามใช่ไหมคะ สามคือน้อยที่สุด เจ็ดจะเป็น ผ้าม้วนกลาง สิบสองก็คือผ้าม้วนที่ยาวที่สุด อ่ะแล้วเขาบอกอะไรมาอีก ถ้าผ้าม้วนที่น้อยที่สุดมีความยาววัดได้สิบสองเมตร อ่ะ ตัวร่วมก็คือ ม้วนที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ จากตัวร่วมจำนวนเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เราต้องทำจำนวนให้เท่ากันโดยหาคอรนอใช่ไหมคะ แต่เรามาดูก่อนว่า สาม สามารถทำเป็น สิบสอง ได้ไหม สาม ทำยังไงได้ สิบสอง คะ สาม ก็คือคูณ สี่ ใช่ไหม อ่ะ แปลว่าม้วนยาวม้วนกลางก็ต้องคูณอะไรคะ คูณ สี่ เหมือนกัน ม้วนยาวจะได้เป็น สิบสอง คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบแปด ม้วนกลางจะได้เป็น เจ็ด คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด อ่ะ โจทย์เขาถามว่า แล้วผ้าม้วนที่ยาวที่สุดจะมีความยาวกี่เมตร ตอบ ผ้าม้วนที่ยาวที่สุด จะมีความยาว สี่สิบแปด เมตรค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ โจทย์ปัญหา ตัวอย่างสุดท้ายเลย โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย คน ถ้าอัตราส่วนของจำนวนอนุบาลต่อประถมศึกษาต่อมัธยมศึกษาคือ สาม ต่อ สี่ ต่อ สอง จงหาว่าในแต่ละชั้นมีจำนวนนักเรียนกี่คน อ่ะ เขาบอกอัตราส่วนมาเราก็เขียนอัตราส่วนอนุบาล ต่อประถมศึกษา ครูย่อเป็นประถมเลยนะคะ ต่อมัธยม ก็ได้เป็นอัตราส่วน สาม ต่อ สี่ ต่อ สอง อ่ะ โจทย์เขาบอกอะไรมีบอกนักเรียนทั้งหมดใช่ไหม แปลว่าอัตราส่วนทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็ต่อเตอะต่อไปเลยนะคะ ทั้งหมด ทั้งหมดอัตราส่วนทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วก็บวกกันเลย สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เป็นเก้า แปลว่าทั้งหมดมีเก้านะคะ แต่เขาบอกว่านักเรียนทั้งหมดมีกี่คนคะ หนึ่งพันแปดร้อยคน หนึ่งพันแปดร้อยคน ตัวร่วมของเราก็คือทั้งหมดใช่ไหมคะ เก้า ทำยังไงได้ หนึ่งพันแปดร้อยคะ แปลว่าเก้าต้องคูณ เก้าต้องคูณกับอะไรได้ หนึ่งพันแปดร้อยคะ ถ้าเราไม่รู้เรา ทดเลย ตั้งหารเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วยเก้า เก้าอะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มี อ่ะ ก็ขยับไปอีก เก้าอะไรได้สิบแปด เก้าสอง สิบแปด ลบกันเหลือศูนย์ ดึงศูนย์ลงมา เก้าอะไรได้ศูนย์ เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ลบกันเหลือศูนย์ ดึงศูนย์ลงมา เก้าคูณอะไรได้ศูนย์ เก้าคูณศูนย์ อ่ะ แปลว่า เก้าคูณกับ สองร้อย เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ ดังนั้นอนุบาลจะต้องคูณกับเท่าไหร่คะ คูณกับ สองร้อย เหมือนกัน ประถมก็ต้องคูณกับ สองร้อย มัธยมก็ต้องคูณกับ สองร้อย เหมือนกันค่ะ มาดูอนุบาลคูณกัน สามคูณสองเท่ากับ หกร้อย สี่คูณสองร้อยเท่ากับ แปดร้อย สองคูณสองร้อยเท่ากับ สี่ร้อย เราลองนำจำนวนนักเรียนทั้งหมดมาบวกกันเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ไหมคะ เอา หกร้อย บวกกับ แปดร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย บวกกับ สี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย คน อ่ะ แปลว่าถูกต้องค่ะ อ่ะ ตอบเลย เขาถามหาจำนวนแต่ละชั้นใช่ไหมคะ อนุบาล มีจำนวนนักเรียน หกร้อย คน อ่ะ ต่อไปประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียน แปดร้อย คน และ มัธยมศึกษา มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อย คน สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนสามารถ ทักมาสอบถามได้นะคะ อย่าลืมทำใบงานที่ สองจุดสี่ เรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ